สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ พบกับดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ รณรงค์โค้งสุดท้ายกระตุ้นประชาชนใช้สิทธิ์เลือกตั้งค่ะ ช่วงเย็นวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2569 ที่หน้าสำนักงานเทศบาลนครหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายกิติชัยศรีทองช่วยปลัดอำเภอหัวหิน ในฐานะอนุกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เขตเลือกตั้งที่ 2 เป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์เชิญชวนใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส และการออกเสียงประชามติปี 2569 โดยมีนายจิรวัฒน์ พามณีปลัดเทศบาลนครหัวหิน คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ 2 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ และกกต.คณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการงาน ข้าราชการ ชมรม กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐ เอกชน นักเรียนและประชาชนจาก 5 ตำบลเข้าร่วมกิจกรรม โดยประธานได้ปล่อยแถวผู้ร่วมกิจกรรมออกเดินขบวนรณรงค์ไปตามถนนสายต่างๆ ในเขตเทศบาลนครหัวหิน เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้และสร้างแรงกระตุ้นให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์ให้มากที่สุด ในวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ตนเองมีชื่ออยู่ และให้มีบัตรเสียน้อยที่สุด สำหรับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียงประชามติ 438,184 คน แบ่งเป็นเขตเลือกตั้งที่ 1 จำนวน 152,840 คน เขตเลือกตั้งที่ 2 จำนวน 146,369 คน และเขตเลือกตั้งที่ 3 จำนวน 138,975 คน มีหน่วยเลือกตั้งรวม 729 หน่วย ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสจำนวน 22 คน แบ่งเป็นเขตเลือกตั้งที่ 1 จำนวน 6 คน เขตเลือกตั้งที่ 2 จำนวน 9 คน และเขตเลือกตั้งที่ 3 จำนวน 7 คน สำหรับขั้นตอนการใช้สิทธิ์คือตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งและออกเสียงประชามติ และลำดับเลขที่จากหนังสือแจ้งเจ้าบ้านหรือแอปพลิเคชัน Smart Vote จากนั้นนำเอกสารหลักฐานคือบัตรประจำตัวประชาชน กรณีบัตรหมดอายุก็สามารถใช้ได้ หรือเอกสารอื่นที่ทางราชการออกให้โดยไม่หมดอายุ หรือเอกสารอื่นที่ทางราชการออกให้โดยต้องไม่หมดอายุ มีเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก และมีรูปถ่ายของตนเองแสดงตน ณ หน่วยเลือกตั้งและออกเสียงประชามติที่ตนเองมีชื่ออยู่ การแสดงตนครั้งแรกจะได้รับบัตรเลือกตั้งสส2ใบ คือบัตรเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตสีเขียว และบัตรเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อสีชมพู จากนั้นเข้าคูหาทำเครื่องหมายกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมบัตรละ1หมายเลข หรือกากบาทในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด หรือไม่เลือกบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองใด เสร็จแล้วพับบัตรหย่อนลงหีบบัตรเลือกตั้งสสแต่ละประเภทให้ถูกต้อง จากนั้นแสดงตนครั้งที่ 2 รับบัตรออกเสียงประชามติสีเหลือง เข้าคูหาทำเครื่องหมายกากบาทในช่องสี่เหลี่ยมเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบ หรือไม่แสดงความคิดเห็น ในประเด็นคำถามท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ เสร็จแล้วพับหย่อนลงหีบบัตรออกเสียงประชามติและเดินออกจากหน่วยเลือกตั้ง บลูพอร์ตจัดใหญ่รับเทศกาลตรุษจีนค่ะ ศูนย์การค้าบลูพอร์ตหัวหินร่วมกับบริษัททิพยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเฉลิมฉลองเดือนแห่งความรักและเทศกาลตรุษจีน ในงาน Happiness Season Love and Luck รักก็ต้องได้ดวงก็ต้องเฮง ที่รวบรวมพลังบวกทั้งความรักและความมงคลไว้ในที่เดียวตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ พร้อมไฮไลท์เด็ดกิจกรรม Stamp Journey ชวนลูกค้าเดินเช็คอินสะสมสแตมป์ครบ 6 จุดทั่วห้าง รับของที่ระลึกสุดพิเศษ หวังกระตุ้นบรรยากาศการท่องเที่ยวและสร้างประสบการณ์ใหม่ให้ลูกค้าได้สัมผัสทุกมิติของบลูพอร์ตหัวหิน สัมผัสพลังแห่งความรักและความเฮงตลอดเดือนกุมภาพันธ์ พบกับกิจกรรมเสริมสิริมงคลและเติมพลังใจมากมาย อาทิสายมูต้องไม่พลาด สักการะเทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะ เสริมดวงการเงินการงานและความสำเร็จ ณ บริเวณหน้าบิ๊กซีหัวหินมาเช่ ชั้น G กิจกรรม Healing Stick สุ่มการ์ดทำนายพลังงานความรักและโชคลาภ ณ ชั้น 2 หน้าลิฟต์แก้ว ไฮไลท์พิเศษวันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 บลูพอร์ตหัวหินร่วมกับเทศบาลนครหัวหิน ฉลองตรุษจีนสุดตระการตา ณ ลานเดอะสแควร์บลูพอร์ตหัวหิน เวลา 15 นาฬิกาประกวด Chinese Kids ชมความน่ารักของอาตี๋อาหมวยน้อยในชุดกี่เพ้า เวลา 16 นาฬิกาตื่นตากับขบวนแห่องค์เทพเจ้าไฉซิงเอี๊ยะ เจ้าพ่อสมบูรณ์และเจ้าแม่ทับทิม พร้อมขบวนมังกรสุดอลังการ เริ่มต้นจากหน้าสำนักงานเทศบาลนครหัวหิน ผ่านถนนเพชรเกษม วนรอบตลาดฉัตรชัย สิ้นสุดที่ด้านหน้าสวนสาธารณผลกิ่งเพชร เวลา 18:30 น.เป็นต้นไป พบกับพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ กับโชว์ผัดหมี่มงคลกระทะยักษ์ พร้อมชมโชว์เชิดมังกร และสิงโตเงินสิงโตทอง เพื่อเสริมโชคลาภสิริมงคล Stamp Journey Love and Six เช็คอินครบ 6 จุดรับของรางวัล ชวนทุกคนมาสนุกกับการสำรวจห้างให้ทั่วทุกชั้น กับกิจกรรมสะสมสแตมป์ระหว่างวันที่ 14 ถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ เพียงรับซองอั่งเปาเช็คอินที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้น G หน้าลิฟต์แก้ว แล้วออกเดินทางไปเก็บสแตมป์ให้ครบ 6 จุดแลนด์มาร์คดังนี้ 1. The Golden Thread of Destiny เวิร์กช็อปดัดลวด ดัดโชครับลาภ จากบ้านทอศิลป์ 2. The Wing of Fortune อธิษฐานรับพลังจากปีกแห่งโชคชะตา ณ สวนพฤกษาภิรมย์ทางเข้าชั้น G 3. The Soulmate Stone เวิร์กช็อปร้อยหินมงคลนำทางหารัก ณ โซนพาวไทย 4. Hearts in Bloom จุดถ่ายภาพสุดโรแมนติกที่สายคอนเทนต์ห้ามพลาด ณ หัวหินคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ชั้น 1 5. เวิร์กช็อปเพ้นท์เทียนคู่ กิจกรรมเติมความหวาน ณ หัวหินคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ชั้น 1 6. Troop Valentine Day พบกับมาสคอตสุดน่ารักพี่ฮาร์ดี้ and พี่บลูเวล ที่จะมาแจกความสดใสทั่วห้าง มาร่วมฉลองเดือนแห่งความรักและรับพลังความเฮงไปพร้อมกันที่บลูพอร์ตหัวหิน ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook บลูพอร์ตหัวหิน Official Line Official @bluport หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โทร 032-905-111 และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ